สวัสดีครับ ผมอดิศร เพียงเกษ วันนี้วันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม 2563 เป็นวันที่ 3 ครบ 3 วันนะครับ ซึ่งฝ่าย กลุ่มราษฎรที่ชุมนุมกัน นักเรียนนักศึกษาประชาชน ได้ขีดเส้นใต้ ให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลาออกจากตำแหน่ง วันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายครับ ถ้าไม่ลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผู้ชุมนุมก็จะยกระดับ การชุมนุม จะยกระดับอย่างไรข่าวสารยังไม่ปรากฏแจ้งครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญ เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองของชาติบ้านเมืองของเราครับ สถานการณ์ปัจจุบัน ชัดเจนเหลือเกินครับว่า คนในสังคมไทยเรามีความคิด ที่ต่างทัศนะกันอย่างมากมาย มีความคิดเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ตรงกันข้ามกันไปด้วยกันก็มีครับ เห็นอย่างชัดเจน วันสองวันผ่านมานี้ชี้ชัดว่า ใครเป็นใครเห็นได้ อย่างชัดแจ้ง ใครคือใครออกแสดงมิสงสัย มิปิดบังเปิดเผยใครคือใคร ใครฝ่ายใดใฝ่หาปรากฏเอง ใครเป็นใครเห็นได้ อย่างชัดแจ้ง ใครคือใครออกแสดงมิสงสัย มิปิดบังเปิดเผยใครคือใคร ใครฝ่ายใดใฝ่หาปรากฏเอง สถานการณ์จะเป็นอย่างไรผมไม่สามารถคาดเดาได้ครับ แต่ว่าเมื่อ 2563 ณ ปัจจุบัน เทคโนโลยีการสื่อสาร ไปหา กันและกันนั้นมันรวดเร็ว พลิกฝ่ามือก็รู้กันว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร จึงอยากให้นายกรัฐมนตรีครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฟังผมพูดแล้วกลับไปนอนคิดดีๆครับ ท่านเป็นภาระของประเทศ ท่านเป็น ต้นตอแห่งปัญหา ถ้าท่านรับผิดชอบแต่เพียงคนเดียวชาติบ้านเมืองเดินต่อไปได้ครับ ท่านต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่าใช้เวทีสภาเป็นที่แสดงละครครับ ประชาชนเขาไม่ศรัทธาไม่เห็นด้วยว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรี ไปอีกทำไม เพราะประชาชนค่อนประเทศเขาไม่ชอบคุณ มีแต่ คนที่ได้ประโยชน์จากคุณ เขามายกยอปอปั้น ออกไปเถอะครับ บ้านเมืองจะได้เดินทางต่อไปได้ ใครเป็นใครเขารู้กันหมดแล้วครับหงายไพ่เล่นกันแล้ว สถานการณ์อย่างนี้มันสุกงอม ที่จะเดินต่อ ไปข้างหน้า ผมพยากรณ์อย่างนั้นนะครับ ขอให้ประเทศไทยโชคดีครับ สวัสดีครับ